English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X
And turn around. And jump, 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 step back and jump out. Jump. Very nice.
โหว่าแต่เรียนเต้นนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
นิดนึงนะแต่สนุกดี
ใช่ค่ะ แล้วนี่น่านี่เรียนเต้นมากี่ปีคะเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้เรียนเต้นแล้ว แต่ตอนที่เรียนอยู่ก็เกือบสิบปีเหมือนกันนะ
Wow, that's cool.
อืม น้องเดียนาก็ชมว่านีน่าเจ๋งมากเลยประโยคนี้นะคะ That's cool. That's cool. เดียน่าว่าหมายว่าจริงๆ แล้วการเรียนเต้นนี่ก็ช่วยให้เรารู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ท่าแรก หมุนตัว turn around
ท่าที่สองก้าวไปข้างหลัง step back ค่ะ
และท่าที่สามกระโดด jump อืมขับสบายจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ